สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องแมนอมิเตอร์อย่างง่ายนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดความดันนะครับ เราลองมาดูนะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะดัดแปลงมาจากโจทย์ในหนังสือสสวทนะครับ เราลองมาดูนะครับ เขาบอกว่าขาข้างหนึ่งของแมนอมิเตอร์นะครับ ที่มีประหลอดบรรจุอยู่นะครับ ถูกต่อเข้ากับถังสี่เหลี่ยมที่บรรจุแก๊สนะครับ ปรากฏว่าระดับประหลอดในขาทั้งสองข้างเนี่ยสูง ห้า เซนและ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ตามภาพเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าความดันอากาศขนาดนั้นน่ะคือ หนึ่งแสน ปาสคาลนะครับ ให้หาว่าแก๊สในถังเนี่ยมีความดันสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยโจทย์เขาให้หาความดันสมบูรณ์ของแก๊สในถังใช่ไหมครับ ความดันสมบูรณ์ก็คือความดันทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ลองดูนะครับ วิธีหาความดันสมบูรณ์ของแก๊สในถังเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เนื่องจากว่าแก๊สเนี่ยมันดันออกมาใช่ไหมครับทำให้ของเหลวที่อยู่ในแมนอมิเตอร์เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับไปถูกไหมครับ เดิมทีเนี่ยของเหลว มันจะอยู่ระดับเสมอกันในแขนทั้งสองข้างใช่ไหมครับ พอแขนข้างนึงเนี่ยไปต่อเข้ากับระบบที่เราต้องการวัดความดันปุ๊บเนี่ยระดับของเหลวก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เป็นไปตามภาพนะครับ ซึ่งถ้าเราจะหาความดันสมบูรณ์ของแก๊สในถังเนี่ย เราก็สามารถหาได้จากความดันที่จุด A นะครับ ซึ่งความดันจุด A เนี่ยจะเท่ากับความดันที่จุด B ถูกไหมครับ เพราะเนื่องจากว่าในของเหลวชนิดเดียวกันนะครับ ที่ระดับเดียวกันเนี่ยมีความดันเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราสามารถหาความดันสมบูรณ์ของแก๊สในระบบนะครับ ได้จากความดันที่จุด A ซึ่งมันก็ไปเท่ากับความดันที่จุด B นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถหาความดันที่จุด B ได้ง่ายๆนะครับ จากความรู้ที่เราเรียนมาแล้วนะ โอเคไหมครับ ซึ่งความดันจุด B เนี่ยก็จะมีความดันเนื่องจากน้ำหนักของประหลอดที่กดทับใช่ไหมครับ ก็คือ โร จี เอช ประหลอดนะครับ รวมเข้ากับความดันบรรยากาศนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยความหนาแน่นของประหลอดเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนค่า G ก็คือความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ก็คือในที่นี้ขออนุญาตใช้ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ส่วน H ประหลอดเนี่ยก็คือความสูงของลำประหลอดนะครับ ที่กดทับจุด B นะครับ ซึ่งก็คือ สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เราก็เปลี่ยนหน่วยเป็นหน่วย เอส ไอ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ ส่วนความดันบรรยากาศเนี่ยเขาก็บอกมาในโจทย์นะครับ ก็คือ หนึ่งแสน ปาสคาลนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ให้นักเรียนไปคิดต่อเองนะครับ ว่าคำตอบออกมาจะได้เท่าไหร่นะครับ ตรงกับเฉลยหรือเปล่านะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ